สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ครับผม พ้อกันอีกแล้วครับมื้อนี้ วันสุดท้ายของปีครับ 31 ธันวา 2567 อีกไม่กี่ชั่วโมงก็จะเข้าดาวน์นับไปหาปีพุทธศักราช 2568 เนาะครับเนาะ ขณะนี้เวลาประมาณบ่ายโมงกว่าๆ ครับ มาเบิ่งบรรยากาศริมกุด หม่องหาอยู่หากินของชนบทแถวนี้ครับผม ที่เคยรีวิวคลิปก่อนหน้านั้นครับ ที่จอกหนาๆ นะครับ กุดตัวเดียวกันครับ ตัวนี้มันก็โค้งหม่องนี้ครับนี่ นี่ครับ มีแต่ปลาแหน มีแต่ปลาแหนและจอกและแหนแล้วก็วัชพืช น้ำ แล้วเพิ่มมาปีนี้หนักที่สุดก็คือครับ นี่ครับ บักจับครับพี่น้อง แหสิลงได้บ่นะครับนี่แถวนี้ แต่ว่าบักจับมีน่ะดีแล้วครับ คือว่าปลามันสิอยู่ได้ แล้วก็แพร่ขยายพันธุ์ได้ดี เพราะว่าเนื่องจากว่าคนเขาไปเอาหม่องนั้นบ่ได้ครับ หนามมันแหลมเนาะ คนบ่กล้าเข้าไปไล่เอา แพร่หลายแฮงครับ ปีนี้บักจับ มันพ่วงมากับจอกนี่แหละครับนี่ พ่วงมาช่วงน้ำหลาก ตั้งแต่ช่วงน้ำหลากไอ้ปีก่อน ปี 65 แต่มันเพิ่งมาขยายพันธุ์ปีนี้หลายแฮงครับ เทิงจอกเทิงแหน เทิงบักจับครับ สามอย่างมานำกันเลย จากที่กุดนี่จะแปนนะครับ จะเป็นกุดโล่งเลย ส่วนมากจะมีแต่พืชน้ำที่เป็นอยู่ในน้ำนะครับ เป็นใบผักเพี้ย ใบยาวๆ แหลมๆ สีออกม่วงๆ แน่นะครับ งัวควายไปดูดกินนะครับ ไปมุดกิน ยามหน้าก็สิแล้งๆ จักหน่อยมันก็สิไปมุดกิน แต่ว่าปีนี้มีเพิ่มมาคือ บักจับครับพี่น้อง คลิปก่อนๆ ผมเคยรีวิวฝั่งนู้นนะครับเนาะ ย่างตั้งแต่ปากกุดบ่อไล่ไปนำฝั่งครับ ฝั่งทางกกตาลนะครับ อ้อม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 ไปพุ้น แล้วก็โค้งไปหานาผมที่เฮ็ดข้าวเหนียว กข 22 นะครับ คลิปก่อนหน้านั้นนะครับ มันจะไปจดกันอยู่พุ้นครับ แล้วก็โค้งลงไปมูลครับ ไปทางบ้านโพ เขตของตำบลท่าใหญ่นะครับ แล้วก็ไปไหลลงมูล ครับ มื้อนี้ก็พากันมากินข้าวป่าอยู่กุดครับพี่น้อง ก็เลยได้มารีวิว เนื่องจากว่าเมื่อคืนเป็นงานประจำปีของหมู่บ้านเนาะครับเนาะ คืองานผ้าป่าประจำปีเขาจะจัดประมาณวันที่ 30 31 ทุกปี แต่ปีนี้จัด 30 ครับ เนื่องจากว่ามหรสพที่ว่าจ้างเนาะ เขาว่างมื้อนี้ก็เลยได้ครับ เอ้ย มาว่างเมื่อคืนครับ คืนก็มีมวยกับหมอลำคณะระเบียบวาทศิลป์ครับผม คืนผมก็ไปอยู่ฮอดประมาณตี 3 ครับ ซังพวกอันธพาลครับ มันรำคาญหมอลำเล่นไปแล้ว มันก็ต้องสะดุด มีซุหม่องล่ะครับ อันธพาล ขี้เหล้า เว้ามาแล้วก็เมื่อย กับพวกนิสัยกินเหล้าพาล เขาเจ้าไปหมอลำบักอย่างหลายครับเมื่อคืน เนื่องจากว่าแถวนี้บ่ค่อยมีงาน ครับ มันประสบกับปีใหม่พอดีเขากลับบ้านครับ คนก็เลยอยากมาเบิ่งครับ ก็มื้อแลงก็เป็นมื้อเคาท์ดาวน์เนาะครับเนาะ ก็หลายๆ คนก็น่าจะมีกิจกรรมสังสรรค์กัน นี่นะครับ แหล่งหาอยู่หากินครับ ก็สิเหลืออยู่หม่องนี้แหละครับ หม่องสุดท้าย เนื่องจากว่าหม่องอื่นแหนมันหนาแฮง ก็รอเบิ่งเดือนพุ้นล่ะครับ ประมาณเดือนมีนากุมภาครับ เขาสูบน้ำนำบก ก็สิได้มาหาหว่านแห หว่านกัดปลากัน หากินกันอยู่นี่แหละครับ ปลาอีไทย ปลากุลาม ปลาขาวมน ปลาขาวสร้อยหมู่นั่นแหละครับ ปลาข่อปลาดุกหมู่นั่นแหละครับ มันก็สิมาหายใจอยู่ฝั่งพี้แหละครับ เพราะว่าทางใต้ลงไปนั่นจอกหนาแฮง มันโผล่หัวขึ้นมาหายใจบ่ได้ มันก็ต้องหนีตายขึ้นมาอยู่พี้แหละครับ พ่อลาวก็ว่าอยู่ปลาสิมาอยู่นี่ละหลายแล้วว่า อยู่หนองมน เขาเอิ้นกุดหนองมน บ่อเกลือนะครับ กุดบ่อเกลือ แต่ก่อนมันจะเป็นโนนตรงกลางๆ หม่องว่างๆ นี่ครับ ในข้างหน้านี่ จะเป็นหม่องที่เขาขุดเอาดินเอียดมาต้มเอาเกลือนะครับ เขาเลยเอิ้นบ่อเกลือ บ่อเกลือ ดินหม่องนี้มันจะเค็ม แล้วเวลาน้ำเหลือน้อย ปลามันจะมักมาอยู่ครับ น้ำมันจะเป็นออกเค็มนิดๆ ครับ แต่ว่าบ่ถึงขนาดเค็มแฮง แต่ว่าถ้าสูบใส่ข้าวนี่ คันแม่นสูบนำๆ กับข้าวก็ตาย ดินมันเป็นดินเอือดเก่าแก่ แต่ว่าซุมื้อมันอาจจะเริ่มจางหายแหน่แล้วล่ะครับ เพราะว่าดินเขาจกออกเบิดละ เขาจกเป็นกุดกว้าง แต่ก่อนมันจะแคบกว่านี้ครับ พุ้นครับ เพิ่นพากันสังสรรค์กัน ผู้เฒ่าพ่อนั่นแหละ เขาเจ้าเฮ็ดงานวัดเนาะ มื้อแลงเขาจะสวดมนต์ข้ามปีครับ พวกเฮ็ดกิจกรรมอยู่วัดแล้ว เพิ่นก็มาเซามีแฮง พากันมากิน มาซื้อปลาซื้อหยังมาต้มมากินกัน เพราะว่าบ่มีคนกล้าลงน้ำ มันหนาว เย็น พวกเขาเจ้าเซียนแหเขาเจ้าก็ไปลงนำหนองนำหยังทางกุดนะครับ ทางท่าม ก็ได้หลายอยู่ครับ ได้มีปลาข่อมีแต่ตัวใหญ่เขาว่า ผมบ่สู้หนาวครับ บ่ไปนำเขาดอกหนาว ขึ้นมาก็สะบั้นเลยแหล้ว ลมแฮงบาดนี้ พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งครับ ซ้ำเพิ่นเอิ้นมากินข้าวนำกันนั่นแหละ อีกบ่กี่ชั่วโมงนะครับพี่น้อง ก็สิได้พ้อกับศักราชใหม่แล้ว นับไปอีกไม่น่าจะเกิน 12 ชั่วโมง ประมาณนี้ครับ บ่น่าจะเกิน 12 ชั่วโมง เขาจะข้ามไปประมาณเที่ยงคืนเนาะ เที่ยงคืนวินาทีแรกก็จะเริ่มเคาน์ดาวน์กัน สังสรรค์กัน อยู่นี่ก็สิได้สวดมนต์ข้ามปีครับ อยู่วัดเขาจัดกิจกรรมซุปี วันมื้อคืนก็ ปกติก็ปีกายเนาะ ปีกายบ่ได้สวด เพราะว่าหมอลำมันเล่นมื้อ 31 พอดี ก็เคาน์ดาวน์กับหมอลำเลยปีกาย เคาน์ดาวน์หน้าฮ้านหมอลำเลย หมอลำก็นับให้นำ สาม สอง หนึ่ง สวัสดีปีใหม่ Happy New Year กันอย่างคักเลยครับ หน้าเวที แต่ปีกายมันหนาว คนบ่ค่อยมา คนน้อยแฮง แล้วเขาเจ้าก็มีกิจกรรมอยู่บ้านอยู่เฮือนเนาะ เขาเลยบ่ค่อยมาเบิ่ง แต่มื้อคืนมันบ่แม่นมื้อเคาน์ดาวน์ เขาก็เลยคนหลายครับมื้อคืน นี่ขนาดว่ามันโล่งๆ นะครับ นี่จอกยังมาแหย่กันอยู่อีกครับ เห็นบ่ ลมพัดมาเด้นี่ ลมตะกี้มันตีไปอยู่ฝั่งพุ้นเบิดเลย อยู่ฝั่งทางกกตาลหลายๆ นี่มันก็ตีกลับคืนมาทางพี้ มานำลม นี่บัวหลวงนี่ก็ตะกี้ก็บ่มีเด้ครับ แถวนี้บ่เคยมีบัวเหลืองจักเทื่อ มีแต่บัวแดง ปีนี้ก็มาแปลกๆ หลายครับนี่ มันมานำ มันเป็นก้อนเนาะ กิ่งมานำกันกับจอก ก็มาเกิด ต่อไปก็หนาขึ้นหนาขึ้น บัดนี้ก็สิมีหม่องอยู่ของปลา ก็สิหาอยู่หากินง่ายขึ้นครับ เขาเจ้าก็บ่ต้องเฮ็ดหยังมากมาย ก็อนุรักษ์ไว้จั่งซี้ มันก็อยู่ของมันเอง แล้วการหาอยู่หากินก็ได้ใช้แต่มองกับหว่านแหแค่นั้นครับ ปลาก็สิหลงเหลือไว้ตลอด ตลอดปี ให้คนได้กิน เลี้ยงคนมาบ่แม่น โอ้ มันก็ยุคจักสมัยแล้วเนาะครับเนาะ เกิดจนตายเวียนว่ายกันอยู่นี่ หนองกุดแถวนี้เลี้ยงคนมาแม่นจักยุคจักสมัยแล้วเนาะ ก็เว้าบ่ได้ บอกบ่ถูกนำ บรรยากาศร่มเย็นครับ แต่ว่าแดดร้อน แดดเปรี้ยงเลยวันเนี้ย นี่หม่องเลี้ยงงัวช่วงหน้าแล้งครับ เดี๋ยวน้ำแห้งเบิด หญ้าก็ขึ้นครับบัดนี้ น้ำหม่องนี้ครับ นี่ก็มีบัวแดงโผล่ขึ้น ช่วงหน้าแล้งประมาณกุมภามีนา น้ำแห้งเบิด หญ้าก็ขึ้นแทน ก็เอางัวมาล่ามนี่แหละครับ วันนี้ยามแดดร้อนๆ มันก็ได้เซาฮ่มกกตาลนี่แหละครับ ก่อนสิได้หว่านข้าว หลังจากเดือนเมษาไปก็เริ่มหว่านข้าวแล้ว มีเวลาพักผ่อนของชาวไร่ชาวนาก็มีบ่กี่เดือนนี่ครับ แล้วก็ลงไร่ลงนาต่ออีกล่ะ ลงทุนกันต่อไป ใครมีทุนก็เก็บทุนไว้ ซื้อข้าวซื้อปุ๋ย จ้างรถไถหลายอย่าง น้ำมัน บรรยากาศบ้านๆครับพี่น้อง สถานที่แห่งนี้คือตำบลทับใหญ่ครับ บ้านจาน อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ หมู่บ้านจานครับ ชนบทบ้านจาน เสิร์ชเบิ่งใน Google จะเห็นแหล่งน้ำหลากหลายแห่งครับ กว้างนำยาว ครับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะครับพี่น้อง พ้อกันคลิปของปีหน้านะครับเด้อ คลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายของปี 2567 ขอให้พี่น้องที่เข้ามาเบิ่งอยู่ดีมีแฮง คิดหวังสิ่งใดก็สมปรารถนาทุกสิ่งทุกประการ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ที่เบิ่งคลิปเบิ่งมาตลอด 2 ปี 2567 ปี 2568 ก็สิพัฒนาคลิปก็สิมีหยังถ่ายทำขึ้นมาให้เบิ่งใหม่เรื่อยๆก็ติดตามกันต่อไปครับ ขอให้สุขภาพพี่น้องแข็งแรง มีเงินมีทองใช้ อย่าเจ็บอย่าจน นึกหวังสิ่งใดก็สมปรารถนาทุกสิ่งทุกประการ ให้คุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกคุ้มครอง พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งครับผม ให้กำลังใจผม อยู่ดีมีแฮงตลอดปลอดภัยตลอดไปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ พ้อกันคลิปของปี 2568 ครับ สวัสดีครับ